จังหวัดอุบลราชธานีบ้านเราครับคุณผู้ชม ได้มีการเปิดโมเดลตัวอย่างครับโครงการพลังงานสะอาดสู่เกษตรพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยีสรรพสิ่งอะตอมิกนาโนครับ ที่สวนสรรพสิ่งบ้านนาเจริญ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานพิธีเปิดแปลงโมเดลตัวอย่างนะครับของโครงการพลังงานสะอาดสู่เกษตรพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยีสรรพสิ่งอะตอมิกนาโน โดยมีนายสรชายคองยุคครับนายอำเภอพิบูลมังสาหาร อาจารย์เสถียรทองสวัสดิ์นะครับประธานกรรมการบริหารโครงการพลังงานสะอาดสู่การเกษตรพรีเมียม ด้วยเทคโนโลยีสรรพสิ่งอะตอมิกนาโนโดยเครือข่ายเกษตรจาก 29 จังหวัด มาเรียนรู้เพื่อวิจัยศึกษาเชิงประจักษ์ เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดและก็ขยายผลในพื้นที่ของตนเอง โดยนำหลักตลาดนำนวัตกรรมหนุนเสริมเพิ่มรายได้สร้างความมั่งคั่ง ยั่งยืนมีสุข ให้เป็นเชิงประจักษ์นะครับด้วยวิธีการรู้จากการลงมือปฏิบัตินั่นเอง ซึ่งเป็นการเสียสละทั้งแรงกายแรงใจและก็ทรัพย์นะครับ เพื่อจะนำองค์ความรู้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปสืบสานรักษาต่อยอด เพื่อปรับปรุงวิถีสังคม เศรษฐกิจและก็สิ่งแวดล้อมในให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกวิวัฒน์ซึ่งจะเป็นการนะครับเป็นการผลิตนะครับอาหารชั้นเลิศแล้วก็พืชเศรษฐกิจ ประกอบไปด้วยข้าวพืชผักถั่วลิสงลายเสือ ฟักทองพันธุ์กรีนเดอร์กอนนะครับอ้อยคั้นน้ำกล้วยหอมทอง กล้วยน้ำว้ามะลิอ่องนะครับ ซึ่งก็เป็นพืชน้ำน้อย สามารถนำไปประยุกต์ในพื้นที่ต่างๆ ได้ เพื่อเสริมรายได้สร้างอาชีพ สู่ความมั่นคงในการตั้งตัวปลดหนี้ด้วยพืชเหล่านี้นั่นเองนะครับ